Good afternoon.
Good afternoon.
How are you today?
I'm good. I'm really grateful. Thank you.
<laughs> Congratulations.
ขอบคุณครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ คุณเต้
<laughs>
คุณเต้คนเก่งของพี่
จริงวะเนี่ย
เก่งให้ตลอดนะคะ
อุ้ย
ฉันละกลัวกลัว
ผมก็กลัวเหมือนกันพี่อ๋อนผมกลัวว่าจะตุบ
แต่ตุ๊บยังไง ฟังพี่ห้ามตุ๊บเข้าใจปะอ่ะยืนขึ้นดิยืนขึ้นหน่อย
แป๊บหนึ่งนะ
ยืนขึ้นพี่ขอ
ผมผมถ่ายวิดีโอไอ้นี่ไว้ด้วยนะ เก็บ feedback ไว้ด้วย ดูเป็นไงครับ ดูหุ่น
แกจะมาถ่ายวิดีโออะไร
มันคือ feedback ผมชอบผมชอบถ่ายวิดีโอเก็บ feedback เอาไว้
อ๋อชิบหายแล้วเขินนะเนี่ย
เป็นไง
ก็ก็ดูดีอ่ะ
กับ
วันวันพรุ่งนี้จะใส่ชุดอะไร เอาชุดมาให้ดูก่อน
เสื้อดำกับเสื้อดำกางเกงดำพรางตัวขั้นสุด <laughs>
จ้าจ้าจ้าเป็นทางการแล้วนะ ต่อไปจะเป็นทางการแล้วนะ
ครับพี่
อ่าวันนี้จะมีลักกี้เข้ามาด้วยนะคะ ลักกี้จะช่วยในเรื่องของการ feedback เพิ่มเติมให้กับน้องเต้นะคะ น้องเต้หรือพี่เต้พี่ไม่รู้ ไม่แน่ใจ พี่เต้พี่เต้โอเคโอเคเขายังหน้าเด็กอยู่ไง หน้าเด็กมากเหมือนเหมือนอายุสามขวบ
น่า
เอาทางการและทางการแล้วเพราะพี่มีเวลาให้เต้แค่สิบนาที หลังจากนั้นเอาไอ้ต้นเข้ามาเลยนะ โอเคไหม
ครับพี่
เออต่อจากเต้เป็นต้นเนาะ
พี่ผมขอผมขอฟังของไอ้ต้นด้วยได้ไหม
เต้
เพราะว่าผมจะเก็บ feedback ให้น้องมาได้ฟังด้วย
ได้ได้โอเค ไม่มีปัญหาถ้าต้นโอเค พี่โอเคเพราะมันเป็น
ได้ครับ
พี ดี พี เอ เนาะ
ได้ได้ได้
<laughs> ถ้าต้นโอเคพี่โอเค พี่ไม่ค่อยได้ยินเสียงเต้เลยอะ
ได้ยินไหมครับได้ยินได้ยินชัดปะ
เต้เปิด อ่ะได้ยินชัดตอนที่เต้เอาหน้ามาจ่อ
อ่าอ่าอ่าโอเค
อืมอ่ะโอเค เริ่มแรกเลยนะคะ เต้มีความภูมิใจและยินดีกับวิดีโอของตัวเองแค่ไหน เอา feeling ก่อนนะ
ภูมิใจไหม
ไม่ต้องดราม่า
ผมผมรู้สึกว่าวิดีโอเนี้ยเป็นวิดีโอที่เรา เอาสิ่งที่เคยเคยรับ feedback มาเรื่องเรื่องเทคนิคท่าที่มันไม่ค่อยดีอะไรเงี้ย มาเอามาปรับให้มันให้รอบเนี้ยเทคนิคของเรามันดีมากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ เพราะว่าทุกๆ ครั้งเวลาที่มีการ feedback เรื่องวิดีโอซุปตาเนี่ย ผมจะติดปัญหาเรื่องของเทคนิคตลอด
อือฮึ
coaching ดีนะแต่เทคนิคมีปัญหานั่นนู่นนี่อะไรเงี้ยนั่นนู่นนี่อะไรเงี้ย
อ่า
แต่ผมมองว่ารอบเนี้ยเทคนิคผม ผมพยายามเก็บเทคนิคให้มันดีขึ้นกว่ากว่าทุกๆ ครั้งที่ผ่านมาเพราะผมรู้ว่าจุดอ่อนของผมคือเทคนิคที่เคยได้รับ feedback ไป
อือฮึอันนี้คือข้อดีเนาะ
ใช่ครับ
แล้วถ้าสมมติเพิ่มเติมได้ในวิดีโอเนี้ยเต้อยากจะที่จะเพิ่มเติมอะไร
ผมอยากจะเพิ่มเติมเรื่องของ ตัว layer มากกว่าพี่ตัว layer ที่เป็นพวกสองกับสามอะครับบางทีบางทีเรายังหลงเขาเรียกว่าอะไรบางทีเรายังเพลินกับการ กับการอยู่ที่ layer ที่มันจะต้องพูดอยู่บางทีมันควรจะต้องมีการแบบหยุดเพื่อให้สมาชิกเขา feel ในการ dance อะไรมากกว่าอะไรเงี้ยบางทีเรายังรู้สึกว่าเราเผลอเลอไป
อืม
แล้วก็เรื่องของเทคนิคบางท่าที่ที่มันยังดูว่ามันมันไปได้อีกเนี่ยมันยังมันยังเต้นได้สวยกว่านี้อะไรครับ
ท่าไหน
เอ่อถ้าเอาเอา track สองเนาะ track สองผมมองเรื่องของ lower body การ shake ผมซะมากกว่า
อือฮึ
ใช่ครับ
โอเค
เรื่องของ lower body ที่มัน shake อะเออช่วงของ upper อะมันมันเขย่าอยู่แต่ว่าช่วงล่างมันมันไม่ได้เขย่าเท่าช่วงบน
อือฮึ
ใช่ครับ ส่วนเรื่องของ roll สนง snap พวกอะไรเงี้ยผมว่าก็โอเคขึ้น
โอเค
ครับ
ก็เห็นเห็นคล้ายๆกันนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ดีที่ตัวเต้เองอะมองเห็นในเรื่องของจุดเด่นของตัวเอง แล้วก็จุดที่จะต้อง improve พัฒนาเนาะนะคะ ทีนี้พี่มาบอกในเรื่องของเกณฑ์ในการคัดก่อนนะคะว่าเราใช้เกณฑ์อะไรในการคัด ไม่ได้เกี่ยวกับความใกล้ชิดสนิทนะเต้
ครับพี่
key ที่เราใช้ในการ คัดนะคะ เราจะมีห้า key ห้าบวกหนึ่งนะคะ อันแรกเลยก็คือในเรื่องของตัว grooming ในเรื่องของความเป็น role model ซึ่ง grooming เนี่ย เราจะดูในเรื่องของรูปร่าง เราจะดูในเรื่องของ body เนาะ
ครับพี่
ดูในเรื่องของเอ่อความมั่นใจนะคะ ที่ตอนที่เรายืนอยู่บนเวที อือฮึอันนี้คือในเรื่องของตัว role model ถามว่ามันมีคนไม่ผ่านไหม พี่ต้องบอกตามตรงว่า คะแนนดีมาก แต่ไม่ผ่านก็มีนะคะ แต่ไม่ใช่ของ Body Jam อือฮึ ส่วนอีกห้าตัวนะคะคือห้า key ของ Les Mills ที่เราใช้นะคะ key แรกเลยคือ Choreography เทคนิค
coaching
Coaching Connecting
connecting
Performance นะคะ เราจะดู ดูอันแรกเลยก็คือ Choreography เราจะรวมไปถึงในเรื่องของตัว Timing ณ ปัจจุบันนะ ของ Body Jam เราจะรวมในเรื่องของตัว Timing Timing คืออะไร
ฮะทำผม
ใช่
timing ก็พวกของจังหวะ ในการ on beat หลายๆอย่างตามเพลง
อ่า โอเค ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการย่ำ การยกแขนการอะไรก็แล้วแต่ที่มันจะต้อง
อืม
hit the beat อ่ะ อันนี้พวกเนี้ยคือ timing ทั้งหมดนะคะ คือการย่ำเท้า การอะไรเงี้ย นี่คือ timing เนาะนะ อันที่สองคือ เทคนิค เทคนิคนะคะ เทคนิคของเราเนี่ยดูเป็นสอง part ใหญ่ part แรกก็คือในเรื่องของ base elevate hundred นะคะ คือแรงที่เราใช้ สไตล์ที่เราใช้ แรงที่เราใช้ในเรื่องของการออกออกแรงเนาะของของแต่ละท่าของ
ครับ
Body Jam นะคะ อันที่สองที่เรายังดูอยู่คือ five key element for best technique นะคะ สิ่งที่จะทำให้ท่าของเราเนี่ยมันสวยงาม มันแข็งแรง มันดูเป็นเป็นท่าของ Body Jam นะคะ อันแรกเลยก็คือ lower body upper body พี่พยายามพี่ยกมือแต่เราไม่เห็นใช่ไหมเมื่อกี้
ยกมือเห็นอยู่เห็นอยู่
placement
texture
contrast texture อ่า เราคิดว่าห้าตัวเนี้ย เรามีอะไรดีที่สุด
placement
เออ placement ยังไงยังไง
ก็ส่งวิดีโอไปผมรู้สึกว่าผมล็อก alignment ของท่าได้ดีขึ้นผมล็อกเก็บทุก
ท่าไหนอะ
locomotion <laughs> แล้วก็
locomotion อืมโอเค
พวกอะไรเงี้ยครับ
เอ่อ
แล้วก็พวก snap ด้วย
ลักกี้เห็นอะไรดีของเต้ place อ่ะห้าห้า key five component for best technique
อ่าหนูว่าปีปีนี้ที่หนูเห็นหนูหนูว่าพี่เต้ contrast ค่ะมีความ contrast
อื ม
อืม
contrast ค่ะ contrast smooth sharp จุดเริ่มต้นตรงไหน จุดจบตรงไหน อันนี้คือทำได้ดี พี่เห็นเหมือนเหมือนกับลักกี้นะคะ พี่เห็นเหมือนกับลักกี้ เราสามารถที่จะทำในเรื่องของตัว contrast ได้ชัดเจนนะคะ ท่าไหนที่มันเป็นแบบท่าที่มัน hard เนาะ ท่าที่มันหนักอะไรเงี้ย เราเราสามารถที่จะแบ่งได้ชัดเจน ท่าไหนที่มันเป็น smooth เราก็สามารถที่จะทำได้ชัดเจนนะคะ อันนี้พี่เห็นเหมือนกับลักกี้ อันต่อไปนะคะ อันนี้สำคัญคือ coaching มันคือจุดเด่นของเต้ตั้งแต่ไหนแต่ไร ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ ก็ยังคงเป็นจุดเด่นอยู่ในเรื่องของตัว coaching นะคะ coaching ของเราแบ่งเป็นสาม สาม layer เหมือนเดิม แต่เปลี่ยนแปลงในเรื่องของตัว detail เนาะ
อืม
layer ที่หนึ่งคือ
set up
set up อืม movement set up มีอะไรบ้างล่ะใน movement set up มี posture มี direction มีอะไรอีก
จังหวะ rhythm
placement timing
rhythm
เหล่านี้นะคะ คือ layer ที่หนึ่ง ถามว่าจำตอนเนี้ย ณ ปัจจุบันเนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องบอกชื่อท่าไหม
ไม่ไม่ต้องก็ได้
posture posture คุณเป็นยังไง คุณออกแรง
อ่า
คุณทำท่า คุณทำอะไรอยู่ เราสามารถที่จะพูดอันนั้นออกมาได้ อย่างเช่น ท่าเนี้ย double arm row ใน track ที่สิบสองนะ
อืม
คนเมื่อกี้พี่ก็พี่ก็ยกตัวอย่างเนี้ย double arm row แกนดาจะพูดว่า
locomotion
locomotion มันชื่อท่า locomotion ปะ
ไม่ไม่
ไม่ใช่ แต่มันเหมือนกับ
locomotion ใน
locomotion
ใช่ใช่ใช่
ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่เจนนี่แท็บ <laughs> ก็เอามาพูดเอง
อ่าอ่าอ่า
อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราสามารถที่จะพูดในเรื่องของตัว posture ที่เรากำลังที่จะเริ่มต้นน่ะได้นะคะ อันนี้คือ layer ที่หนึ่งเนาะ คือมันคือ movement setup อะไรก็แล้วแต่ที่มันจะทำให้คนข้างหน้าเนี่ยฟังเราปุ๊บแล้วเรารู้เรื่องอะ เราสามารถที่จะพูดออกมาได้นะคะ อันที่สองในเรื่องของ layer สองคืออะไร
Elevate feel
No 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 elevate คือเทคนิค อันนี้ coaching ก็คือในเรื่องของ feel ถูกต้อง อุ้ยเก่งจังเลยอะ ตบมือ <laughs> เก่งมาก feel นะคะ feel เราจะใส่อะไรบ้าง ใส่อะไรลงไปใน feel บ้าง
Feel ตามสไตล์ของเพลง ความหนักของเพลง
อ่า
on beat ของเพลง ช่วงไหนเป็นช่วงที่ต้องใส่ feel ไหน ก็ตามเพลงมัน ตาม movement ครับ
ก่อนที่เราจะ feel ก่อนที่เราจะ feel เราต้องสอนท่าที่มันถูกต้องให้กับเขาก่อน
ครับ
feel ในเรื่องของ coaching คือการ improve ในเรื่องของตัวเทคนิคของเขา
เทคนิค ใช่ครับ
พอเรา adjust หรือว่า improve ในเรื่องของตัวเทคนิคให้เขาเสร็จปุ๊บอะ เขาจะ feel ได้ก็ต่อเมื่อเราใส่ในเรื่องของ energy ให้กับเขา นี่คือ layer ที่สอง ใส่ในเรื่องของ energy ให้กับเขานะคะ ไม่ใช่ energy ที่ผิดๆตอนที่ท่าผิดนะ ทำท่าให้ถูกต้องก่อน <laughs> ทำท่าให้ถูกต้องก่อน หมายความว่าถ้าเรามองเห็นแล้วว่าเออ เราจะ improve เทคนิคของเขาโดยการบอกให้เขาย่อเข่าอีกนิดนึงนะ ยกเข่าสูงอีกนิดนึงนะอะไรเงี้ย พอเขาทำท่านั้นได้ถูกต้องแล้วอะ เราถึงจะใส่ energy ให้เขา energy ไม่พอ อันต่อไปคือ สไตล์ ใช่ energy แบบปังปังปัง ใส่สไตล์ยังไงดี ล็อก
ล็อกลำตัว
อ่า
ใช้ movement ของ upper body
สวยๆสิ เชิดๆสิ เออ อะไรอย่างนี้นะคะ ใส่ในเรื่องของแบบสไตล์ให้กับเขา <laughs> โอเคไหม
โอเค
พี่ว่าเกินว่ะ เกินสิบนาทีแล้วเนี่ย
พูดมาเถอะอยากฟัง
เป็นต้นไม้อะ
พิกกี้
เอ้า ปิ๊ก ไอ้ปิ๊กมันไปทุกที่เลยอะ
เขา on tour
เออ เหมือนเพิ่งเจอ อ่ะ โอเค มากลับมาที่เรานะคะ เกินสิบนาทีแล้วเรียบร้อย ไม่เป็นไร พี่มีเวลาให้กับเต้เสมอ อันสุดท้าย layer ที่สามคือ เอ้า อันนี้ตอบนะ ให้ตอบนะเนี่ย สามคือ ติ๊กตอก ติ๊กตอก
ไม่ทันดู
<laughs> เป็นคนที่ coaching ดีมาก เป็นคนที่ coaching ดีมาก
ผมเหรอครับ
เอา layer สามเร็ว layer สามที่เต้ยัง ขาดอยู่
Shut up and dance.
Shut up and dance ค่ะ แล้วยังไงต่อ
Don't stop the feeling.
Precision at หนึ่งร้อยค่ะ พอ energy สไตล์ใส่สไตล์เต็มที่ใส่
ใส่ give hundred เลย
energy เต็มที่ปุ๊บอะเงียบ แล้วก็ไปที่ หนึ่งร้อย นี่คือ layer ที่
โอเค สาม
สามถูกต้องค่ะ อันต่อไปคือในเรื่องของ key ที่สี่เนาะคือ connecting connect กับอะไรบ้าง
connect กับเพลง connect กับท่าเต้น connect กับสมาชิกที่เข้าคลาส
อ่า ถูกต้องนะคะ Con- connect โดย connect โดย
connect โดยท่าเต้นของเรานี่แหละแล้วก็การ coaching ของเราด้วย
อืม การที่เราจะยกตัวอย่างในเรื่องของการ connect กับ music เนาะบางทีอะถ้า music นั้นอะมันเป็นช่วงเวลาที่มัน drop เราจะพูดว่า ขอเสียงหน่อย เหมือนบางคน
ตลก
มันมี แล้วมันทำได้ไหม
ไม่ได้หรอกมันจะดูโป๊ะอะ
ได้ ยกตัวอย่างเช่น มันเป็นช่วง peak ใช่ป่ะ peak แบบหนักๆอะ
อ่า
peak หนักๆปุ๊บ ตอนเพลงมันวูบลองจินตนาการนะบริแจม
อ่า
Put your hands in the air ได้ไหม
สำหรับผมบางช่วงบางเวลานะถ้าบางช่วงที่แบบพอเพลง
เอ้า
drop เสร็จปุ๊บแล้วเพลงช่วงต่อไปมันจะตึ้มระเบิดเงี้ยเราใช้ได้แต่ถ้าเพลง drop ต่อไปเรื่อยๆเราเราก็จะไม่ใช้กันเพราะมันจะดูโป๊ะ
ถูกต้อง เก่งมาก ถูกต้องนะคะ เนี่ยผ่านแล้วเนี่ย ไม่ต้องไป group audition พี่ให้ผ่าน เกลียดว่ะ ถูกต้องนะคะ เราสามารถที่จะถ้าเพลงมันเงียบ
อืม
บางช่วงบางตอนอย่างที่เต้พูดถูกเลย
อืม
แต่ถ้าเพลงมันเริ่ม drop drop เพื่อที่จะเป็น transition ไปสู่
อืม
ไปสู่ peak เราจะสามารถที่จะ say something ได้ เป็นเสียง big เสียง build อะไรเงี้ย สามารถทำได้ แต่ถ้ามันเป็นช่วงของ layer ที่หนึ่งเนาะ เป็นช่วงที่ของการ set up เพลง drop เราต้องทำไง
เราก็เราก็ต้อง drop ตามเพลงใช้
Put your hands in the air ไม่ใช่
voice
เราก็จะต้องเสียง drop ด้วยเช่นกันนะคะ
ใช่ ใช่ครับพี่
อ่า ประมาณนั้นในเรื่องของการใช้ใช้ music นะคะ แล้วก็สำคัญที่สุดคือถ้าจะ connect กับ music ได้คือจะต้อง shut up
อืม
shut up นะเงียบ four three two one เงียบ เงียบ
เงียบเงียบ
เงียบ ให้เพลงนำนะคะ
เข้าใจ โอเคทราบ
เราเงียบใน layer ที่สามเนาะ อันนี้เข้าใจใช่ไหมคะ เราจะไม่เงียบตั้งแต่ layer ที่หนึ่งเนาะ เราไม่ใช่แบบมาปุ๊บเลยอ่าเขาบอก shut up and dance ไม่ set up ไม่อะไรเลย เปิดเพลงแล้วเต้นอ่ะเต้นตาม shut up and dance ไม่ใช่นะคะเผื่อเราจะต้องไปสอนเด็กๆด้วย
อันนั้นมันซุมบ้าหรือเปล่า <laughs> อันนั้นมันซุมบ้าหรือเปล่า
ไม่ได้ยินเสียงเต้ตอน
อันนั้นมันซุมบ้าหรือเปล่าเต้น Shut Up and Dance ตั้งแต่เริ่มเพลงนะฮะ
อ่ะทีนี้มาในเรื่องของการลิงก์วิดีโอเข้ากับ ห้า คีย์
ครับ
สิ่งที่พี่จะ feedback เต้เลยคือเรื่องเดียว ไปตัดคำว่าทุกคนออก
ครับพี่
นอกนั้นคือถือว่าโอเคนะคะ นอกนั้นถือถือว่าโอเค ในเรื่องของ coaching นะ เรื่องเดียว
อืม
ทุกคนไปไหน ทุกคน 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 พี่นับได้ประมาณยี่สิบ
ก็เยอะอยู่
พี่ไม่นั่งติ๊กอะไรเลย พี่นั่งติ๊กแต่ทุกคน ทุกคน
<laughs>
ถ้าพรุ่งนี้ได้ยินอีกนะ พี่จะเดินไปแล้วก็พี่จะตีอย่างนี้เลย
ไม่มีหรอกตอนนั้นก็เหมือนแบบตอนที่ถ่ายมาเราก็รู้สึกว่าแบบเราอยาก engage เนาะแล้วมันก็เหมือนหลุดปากไปอะไรเงี้ย
หืม
เราอยากจะ engage สมาชิก
หลุดบ่อยมาก หลุดบ่อยไป
เราอยากจะ engage สมาชิกอะไรเงี้ยเออก็ทราบอยู่ว่าหลุดไปน่าจะโดนด่าอยู่เรื่องนี้ก็คิดแล้วล่ะน่าจะโดนอยู่เพราะว่ามันห้าร้อยรอบ
แต่ความดีของเราสามารถที่จะทำให้เรา เราผ่านได้นะคะ มัน มันทำให้กลบในเรื่องของทุกคนไปนะคะ แต่พอได้ยินอีกปุ๊บพี่ก็ขำอยู่ พี่ก็ยิ้มอยู่นิดหน่อย
อืม
<laughs> เรื่องแรก เรื่องที่สอง ไปทำฟิตเนสของตัวเอง ให้ เอ่อ maintain เนาะ maintain ฟิตเนสของตัวเองให้ได้ทั้งคลาสนะคะ พรุ่งนี้คือหนึ่งชั่วโมงที่เราจะต้องเต้นใช่ไหม
ครับพี่
เราจะต้อง keep ในเรื่องของตัว energy ของเรา
ครับ
ให้ ให้ได้นะคะ พี่คงไม่เห็นเต้หอบ
ครับพี่
นี่ พี่ไม่คาดหวังว่าเต้จะหลุดรอบนี้ โอเคปะ
ครับพี่ผมก็มาถึงตรงนี้ผมก็ไม่ไม่ไม่ปล่อยละ
เออ นะคะ เออ ด้วยศักยรูปของเรานะคะ มันจะ <laughs> ไอ้เต้ไม่ทัน ไอ้ลักกี้ทัน
ทันสิศักยรูปศักยภาพ
มันสามารถที่จะไปได้ ด้วย coaching ด้วยเทคนิคของเราในรอบนี้ เนาะ แต่พรุ่งนี้คือ full นะจ๊ะ choreography ได้เนาะ
ฟูค่ะแม่วันนี้ก็เต้นค่ะวันนี้เต้นอยู่
โอเคค่ะ โอเค อ่ะ ทีเนี้ยลักกี้เสริมหน่อย ขอเวลาสองนาที <laughs> ไอเต้ปาไปยี่สิบนาทีอะ
ก็สำหรับพี่เต้นะคะ เอ่อรักแบบให้คะแนนแบบ พวกเทคนิค coaching เนี่ยค่อนข้างเยอะ ทีนี้ก็คงจะสนับสนุนกับกับตัวของพี่พี่อ่อนแหละ เพราะว่าอันเนี้ยรักโน้ตไว้แล้วว่าแบบจริงๆแล้วว่าพี่เต้สามารถแบบมีช่วงที่พี่เต้เล่น หรือว่าเนี่ยใช้ในส่วนของ one hundred อะค่ะ เข้าไปได้ได้มากกว่านี้อีก พอเรารู้สึกว่าจริงๆแล้วอะพี่เต้อะสามารถแบบ บิวได้มากกว่านี้ connect กับเขาได้มากกว่านี้ แล้วก็ใส่ให้มันเต็มที่ได้มากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมก็ก็อาจจะเป็นเรื่องเรื่องเดียวกับพี่อ่อนมากกว่า เพราะว่า ต้องบอกเลยว่านี่คือแบบ the best อันดับหนึ่งนะคะ คะแนนสูงสุดของเรา เออ
เอาจริงปะเนี่ย
<laughs> ดังนั้นก็ถ้าพรุ่งนี้แบบพี่เต้แบบโชว์ตรงเนี้ยออกมาได้อะคืออย่างอย่างน้อยอะพี่เต้จะเป็นแบบ ไม่ว่าพี่เต้จะอยู่กลุ่มไหนอะ พี่เต้จะเป็นเขาเรียกว่าเป็น role model ให้กับน้องๆเลย ในการสอนน้องก็จะแบบเอ้ยพี่คนนี้แบบดี มันก็จะเป็นแบบ the best ให้กับน้องๆในในทุกๆคนในหนึ่งชั่วโมงนั้น ก็ฝากไว้นะคะ
จริงปะเนี่ย
อ่ะไปได้แล้วถ่ายรูปก่อนมา
แป๊บหนึ่ง
ไปได้แล้วไปได้แล้ว
แคปใครจะแคปหน้าจอผมแคปก่อนได้ไหมแป๊บหนึ่งนะ
ได้
อยู่ไหนวะสามแป๊บหนึ่งนะเอาอยู่ไหนวะ สาม สองหนึ่ง ขอบคุณนะครับ
ครับผมเรียกต้นเข้ามาเลย
ได้ครับพี่ขอบคุณครับ
อ่า